คือคำว่าแท้จริงนั้น ก็น่าจะหมายว่าไม่เสื่อม หรือว่าเป็นความสุขสูงสุด ในในทางพุทธศาสนาเราถือว่าถ้าเป็นความสุขที่เกิดจาก การกระตุ้นจากภายนอก เป็นความสุข ชั่วคราว ซึ่งเราจะเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ แล้วก็ ไม่นานเราก็ต้องพลัดพราก แล้วเป็นความสุขที่อาจจะทำให้เราเสพติดก็ได้ ถ้าเราหลงความสุขทางเนื้อหนังอาจจะนำไปสู่การผิดศีลก็ได้การเบียดเบียนซึ่งกันและกันได้ นั่นความสุขที่แท้จริงก็ต้องเกิดจากภายใน แล้วเป็นความสุขที่ ไม่อาศัย สิ่งอื่นมันไม่ใช่เป็นผลของการกระตุ้น แต่มันเป็นอาการ ที่เกิดจากจิตที่ สงบ จิตที่ สะอาด ที่สว่างคือจิตที่ปราศจากกิเลส ดังนั้นความสุขอันไหนที่ยังที่เกิดจากกิเลสหรือปนด้วยกิเลสและนำไปสู่กิเลส เราถือว่าไม่แท้จริง แต่ถ้าความสุขที่เกิดขึ้นเพราะชนะกิเลสแต่พ้นจากกิเลส นั้นเราถือว่าเป็นความสุขที่แท้จริง